ฝึกไปก่อน
ไอ้พี่คนเราเยอะๆอย่างเงี้ยเราเล่นหาทีไปกันเหมือนเดิมนะครับ
เล่นมาฮาเล่ฮาเล่น้องเล่นไหม ถ้าเล่นก็มาด้วยกันได้นะเปิดโอกาสให้หลายๆคนเล่นหน่อย
เอ้ย ผมอยาก ผมอยากเล่นหาทีไฟว่ะ
หาทีไปถามพี่ก้อนเลย
กูไม่ไหวแล้วกูสายตาไม่ค่อยดีกูทำงานเยอะนี่เดี๋ยวต้องกลับไปทำงานแล้วเนี่ยยิงอีกแมตช์นึงแบกไม่ไหวแล้วแบก2 เกมแล้วน่ะ
อยากยิงไอ้เหมยก่อนตอนเนี้ยพี่หาไอ้เหมยก่อนมันอยู่ไหนตอนเนี้ย
<laughs> ยิงกูไม่มีเพื่อนมันลบเพื่อนมันแล้ว ลบกูไม่ลบ เย็ดแม่โอ้ถังแก๊สมาว่ะ
ผมดูเอให้
พี่ดูบีพี่ดูเอ
เมาส์กูมาแล้วเมาส์กูมาแล้ว
ดูเคนพี่ดู
แป๊บนะพี่
มาแล้วบอกมาแล้วทำเอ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 ระเบิดมาเอ
น้ำหกใส่โต๊ะคอม
ตายหนึ่ง
สวยพี่ชาย กลางตายกลางตาย บุกเลยบุกเลยถ้าเข้าได้เข้าเลยบ้านอ่ะ
พี่ก๊อตดันแล้วน่ะ
ออย่าอ
โอ้เหี้ยกลางสองโอ้กลางสองเจ็บจัดเลยอะเจ็บจัดเจ็บจัดบอกเลยว่าเจ็บมาก
อเยี่ยมดูพี่
แล้วปาระเบิดติดตัวเองไอ้เหี้ย
ตายตาย ยิงดิใครอยู่บนอ่ะตาย
เย้ยแป๊บนึงน้ำหกใส่โต๊ะคอมผม จะรั่ว
ไอพีต้องซื้อโปรมาแล้วแหละยิ่งช้าไล่พีอ่ะไม่ทันซับเลยอะ
Mission success.
เดี๋ยวผมดูเองบีอ่ะบิวกับผมมาพี่ก๊อตมาดิมา มาอีกคนนึงพี่บีอ่ะ
อันนึงปาระเบิดสุกก่อน
บีเข้าบีเข้าพี่บีเข้าแล้วบีตัวหนึ่งพี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ระวังถังระวังถังยิงถังไอ้บีน่ะ
บ้านมีตัวหนึ่งนะ
สวยพี่เพิ่มเลือดเพิ่มเลือดเติมเลือดเติมเลือดเติมเลือดเราบวกเติมเลือดเราบวก
อยู่รถถังนะบ้านมัน
เอเข้าเอเข้าพี่
เข้ากลางมาแล้ว
พี่ก๊อตอ้อมเลยพี่ก๊อตอ้อมเลย พี่เช็คบ้านเลยนะ หน้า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 สวย เป็นไง
Mission success.
เราแม่งเอาสุดว่ะพร้อมเด็ก
กูกันบีให้ไปบี
อยู่พี่บางคนนี่แหละบี เข้าเลยหมดแล้วแหละบีอ่ะปาระเบิดดัก
ระวังเอนะระวังเอไกลนะ
เจ็บเจ็บเจ็บสวยสวยตัวนึงอีกตัวนึงอีกตัวนึง
ตายตาย
พี่ก๊อตเล่นพินแดดป่ะพี่
มีปะล่ะ
เดี๋ยวเล่นพินแดดผมขอบาเลตได้ไหม
เอามาทำเหี้ยอะไรบาเลต
ผมจะไปไล่ยิงมันเอามาเลยยิงผม
เฮ้ยเฮียยิงไม่ตายเจ็บ ตัวสั่งเจ็บครับ
แป๊บนึงนะ
ไปช่วยบีหน่อยน้องช่วยบีหน่อยซับบีหน่อย
แป๊บนึงเอกำลังเข้าพี่
โอ้โหบีเจ็บบีเจ็บ เอ้ยกูก็ไม่ทันบีแล้วบีเข้าบีเข้า
ผมเห็นละ
เราต้องทำตัวให้มันมันไว้พี่มันถึงจะมันวอลแคนอะ เอ
Headshot.
อตัวท้าย
ดัดมึงย่อบุ๊บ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 
ไม่แล้วเสียงหลุดมาเขาไม่ได้ยินเสียง
เอากลับมาวิ่งมาพี่ปืนคู่อ่ะเอาให้เต็มที่พี่
เฮ้ยเปิดสูตรมาเอเยอะ โอ้โหสัตว์เอ้ยไม่ทัน
เอเข้าแล้วพี่เอเข้าแล้ว
เอไวครับ
ไปพี่ก็เอาเลยพี่เดินใส่เลยพี่
บ้านมันตัวหนึ่ง
ตายพี่ตายไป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 รีบวิ่งเลยพี่คุ้มอยู่คุ้มอยู่หลังอ่ะ
Bomb has been
อยู่หน้าแท้งเรียกอะไรวะ เข้าเลยรถถังรถถังรถถังตายหนึ่งอีกตัวหนึ่งอยู่บันไดหน้าเอ
Headshot.
สองตัวเข้ากลางโอเคสวยหมด
หมดแล้วครับ
กู
หมดแล้วหมดแล้ว
กูพี่กูไว้ดูให้ตัวท้ายอ่ะ หมดแล้วนี่ว่ะ
Bomb defused.
พี่ก็ยืมบาเลตหน่อยสักตา
Mission success. All right, let's move out. Headshot.
หมวกหลุดนะกลางหมวกหลุดนะ
เอตายหนึ่งครับ
สวยครับ โทษพี่โทษฟังไม่ทัน ก็อยู่ปะเนี่ย
อยู่ไอสัตว์เริ่มเปิดไมค์ไอ้เหี้ย อีสายเข้าเหี้ยสั่งงานกูเ
ตายครับ
จบข่าว
Blue team win.
เฮ้ยอะไรอ่ะอีกแล้วเหรอแคปไม่ไหวแล้วเนี่ย
แคปแล้วพี่แคปแล้วเหลือไอ้เหมยเหลือไอ้เหมยอยู่ไหนไอ้เหมยไอ้เหมยอยู่ไหนจ้ะไอ้เหมยเนี่ย